เปิดทดลองมอเตอร์เวย์ M82 ฟรี มอเตอร์เวย์ M82 มีความสำคัญอย่างมากมันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรและโครงข่ายการเดินทางในภาคใต้มอเตอร์เวย์ M82 ช่วยลดระยะเวลาเดินทางและบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระราม 2 ทางหลวงหมายเลข 35 ในบริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนที่เป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญในการเดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑลสู่ภาคใต้ทำให้ผู้ใช้เส้นทางสามารถทดลองใช้เส้นทางจริงได้ที่เปิดให้ประชาชนเริ่มใช้ได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปทำให้ผู้ใช้สามารถประสงค์การเดินทางที่สะดวกรวดเร็วและมั่นใจสูงสุดได้พร้อมทั้งได้ประสานข้อมูลให้กับผู้ให้บริการระบบแผนที่นำทางแอปพลิเคชัน Google Map ด้วยแล้วทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ผู้ใช้สามารถเดินทางไปได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบายทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ผู้ใช้สามารถเดินทางไปได้อย่างมั่นใจและสะดวกสบายทำให้การเดินทางเป็นเรื่องง่ายดายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น